นี่เด้อค่ะ ทางที่ลงมาสิเบิ่งหน่อไม้กันนะคะ เดี๋ยวนิ้งสิพามาเบิ่งอันนี้เลิกงานแล้วเนาะแต่ว่าอากาศก็จะแบบครึมๆฟ้าครึมฝนสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวนิ้งสิพาไปเบิ่งปีที่แล้วเนาะช่วงนี้ก็สิเป็นเขาเอิ้นว่าฤดูสปริงใบไม้ผลินะคะ พวกต้นไม้ต้นไหลเฮาก็สิขึ้นเขียวหน่อไม้ฝรั่งก็สิขึ้นนะคะ
Oh, look at
มี สองตัวน้อย อ๋อ แต่ฮักแค่ตุนนะคะ ลูกตุน
อร่อยมาก
อ้าว no
Mhm.
โอ้ โตตุนนะคะหลายอยู่นี่เขาเอิ้นโตลอกช็อกค่ะ ทีนี้นะคะ ตามมาตามมา อาจจะทางเละๆหน่อยนะคะ ฮะ Shut up. อันนี้นะคะ เป็นต้นธูปนะคะ เขาเจ้าลางคนก็เอานออ่อนนะคะ นออ่อนมันไปแกงเนาะ แต่ว่าเนี่ยคือบ้านเขาเลยค่ะ ต้นธูป นะคะเนี่ยค่ะ เป็นบางคนก็เอานออ่อนมาเนาะค่ะ นออ่อนเนี่ยที่เป็นเนาะจ้ะเจ้าก็เอาไปแกงเนาะค่ะ นี่ ก็จะเป็นนอขาวๆจังซี่เนาะค่ะ เขาเจ้าก็ตัดเอานอนเอาไปแกงเนาะค่ะจังซี่ แต่ว่านี่บ่ได้ลองเบิ่งแต่ว่านี่ต้นธูป No, it's not eat for face นะ จริงๆ จริงๆถามว่า เป็นหยังคือต้องเก็บเนาะค่ะคือแบบมันหลายเนาะค่ะมันหลายแบบ คือบางคนเขาบ่รู้เลยว่าต้นมันเป็นจั่งใดบัดนี้เป็นต้นขึ้นมา เขาเจ้าก็ปล่อยมันแก่ เฒ่าถิ่มเบิดจั่งซี้นะคะแต่ว่าผู้เราจั่งรู้จั่งซี้เราก็ แทนที่สิไปซื้อกินแม่นบ่ค่ะก็ประหยัดเงินได้ตั้งหลายก็เก็บมาลวกมาต้มมานึ่งแช่แข็งไว้เนาะค่ะ บางคนก็ว่าโอ๊ย อัน ถ่ายวิดีโอคือจั่งซั้นจั่งซี้เอาไปอั่น ซื้อเอาก็ได้ในห้างมันมีค่ะแต่ว่า ประหยัดเงินได้ตั้งหลายเด้อค่ะ เซฟเงินได้ตั้งหลายเลย มันก็สิครึมๆแน่นะคะแสงสิบ่งามปานใดเพราะว่ามัน ฝนสิตก
Trout.
No, craft like trout, like craft.
Carp.
You see that? You can see that on video.
Get one of them.
ปลาน้ำตรงนี้นะคะ เป็นน้ำที่มาจากใต้ดินนะคะ เป็นน้ำผุดขึ้นมา น้ำจะใสสะอาดมากกับน้องปลาเยอะมากนะคะ ใสมากๆ
ไปแวะดู crawfish ไหมแม่
ฮะ
ไปแวะ ดู crawfish
See, it's clean water than dirty water.
เฮียอะไรนะนาย
ไปแวะดู crawfish ไหมตรงนี้
น้ำมันเยอะแล้วลูก
แวะดูกับตรงนั้นนะ
I show you on video, but when you turn around, look, rock that.
อ้าว
อันนี้ล่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเฮียโอ้เยอะมาก นี่ไง นี่ไง นี่ไงพี่นาย นี่นะคะกอแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง
Oh, someone already come, huh?
<laughs> อย่ากอแรกแหกหมาน
Oh.
นะคะโอ้
Use a shirt knife and gun knife.
ตัดไหมลูก
จากนี้เหรอ
Oh, that one already be good seed.
อันเนี้ยเอาประมาณเนี้ย อันนี้มันบานๆแล้ว นี่ค่ะ ก็แรกแหกหมานนะคะ อุ้ยยังสดอยู่เลย
นี่
เอามา
พี่นาย
พี่นายจะขับยังป่ะ ไปกันต่อนะคะ นี่ไง นี่ไง มันแห้งนะคะ แห้งคัก อุ้ยทั้งหญ้าขึ้น จักว่า <laughs> หน่อไม้จักว่า หน่อไม้ฝรั่งจักว่าหญ้าแกมกันอยู่ โอ้ ขิงว่ะ สดสด นี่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 
Someone already come.
เย่ยังไง พี่นาย เก็บสิ ว่าพากันเห็นหน่อไม้ติ
ไม่เท่าไหร่
นี่ นี่ หาก้อนอ่อนเลยนะคะต้องหันใจมีดจุบนี่หักก็แล้ว <laughs> มันค่อยกะ
Little squirrel.
ฮะ
Little squirrel.
มันค่อยกะจังหวะได้เนาะค่ะ นี่
Oh, he have a nest. <laughs> He in a nest.
Hiding มันเกี่ยมปลาอยู่ตกกับเมืองดีๆ นี่ไง พี่น้องของฟรีๆเนาะบางคนเนาะอันมีดราม่านึงเนาะนิงสิบอกสู่ฟัง แต่ว่านิงก็บอกสู่ฟังซื่อว่าเพิ่นมาเม่นเนาะเพิ่นก็ว่าโอ๊ยจะแม่นเฮ็ดบ่คือจะกินแท้บ่บุนิงสิบอกว่าของที่นิงเก็บที่นิงเฮ็ดวิดีโอทั้งหมดเนี่ยนิงกินนะค่ะนิงกินแล้วส่วนที่มันเหลือมันหลายจังซี้นิงก็แช่แข็งไว้ช่วงหน้าหนาวนะคะประหยัดเงินไปได้หลายเลย เราเฮ็ดเพิ่งจังซี้ที่นิงไปเก็บเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่นิงไปเก็บมานิงกินนะคะถึงอัดแข็งอัดหยังไว้ยามนั้นนิงก็ออกมากินประหยัดเงิน บางคนก็ด่ามาว่าโอ๊ย เฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆจังซั่นจังซี่เนาะค่ะบ่กินดอกจังซี่นิงกินนะคะบางทีนิงบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำโชว์ลงไปเพราะว่านึง นิงทำกับข้าวแต่ว่าบ้านนิงเลี้ยงแมว นิงก็บ่อยากให้ภาพออกไปว่าโอ๊ยเฮ็ดแล้วน้องแมวอันนั้นอันนี้เนาะค่ะ นี่พี่นาย นี่ แต่ว่านิงกินเนาะคันเก็บไปจังซี่จังหน่อไม้ฝรั่งจังซี่นิงเก็บไปนิงก็เอาไปกินไปผัดกินบ่หมดนิงก็ ใส่ตู้เย็นลวกหนึ่งใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ แล้วก็ย่างกินเพราะว่าผักอยู่นี่ช่วงหน้านี่แบบอยู่ไสมันก็สดแต่ว่าพออีกใกล้หน้าหนาวเขาก็สิอัดน้ำแข็งเบิดทั้งหมดเลยนะคะฝรั่งอยู่นี่ก็แทบสิกินจังซั่นคือกัน เก็บเลยลูกเก็บเลย อันนี้กับนี่แหละพาลูกพาผัวมาเก็บนะคะ ไว้จะกินกัน แต่ว่าหญ้าก็สิขึ้นหกแน่มันก็เลยแบบ โอ้ยกว่านั่น หลายๆพี่นายเก็บ อย่าพี่น้องบ่สะออนจังได๋เอาของฟรีๆสดๆจังซี้สิบอกว่าอันใดที่มันสดๆนี่รสชาติมันแซ่บนะคะแล้วอากาศอยู่นี่มันหนาวอากาศมันเย็นนะคะ เย็นมันก็ออกงามอ่อน อันนี้มันก็อยากแห้งๆแน่มันก็บ่อัวปานใดเพราะว่ามันแล้งทางนี้ มันก็ค่อยน้ำฝนเอาแล้วฝนอยู่นี่บ่ได้แห้งคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง ตกฮอดบ่ทอเหี่ยวแมงวีเด้ ได้ส่ำนี้นี่ธรรมชาตินี่ก็ ถือว่าใหญ่แล้วเนาะค่ะ ของฟรีบ่ได้ซื้อเนาะ เก็บฝากฮอดอันแม่ย่าพุ่นเด้จนเขาเจ้าสะออนเอ้า ไปเก็บได้จั่งใดฮู้ได้จั่งใดว่ามันอยู่จั่งไสเขาเจ้าก็สะออนเฮาเนาะ
Be careful of that.
ฮะ
Big white bird, big flying.
เดี๋ยว พี่นายเก็บเหยียบ นะคะพาลูกมาเก็บน้ำ โอ้ย พี่แห้งใหญ่แห้ง ปาดเบิ่งหรือเบิ่งอันนี้โอ้ยให้นั่งจักบาทแน่เฮ็ดงานกับเมียแล้วนะคะพี่น้อง นี่นะคะ สยบดราม่าความที่หนิงเฮ็ดนี่วิดีโอให้เบิ่งนี่นะคะหนิงก็อยากให้เห็น เนาะค่ะ อันว่าโอ้ ไทบ้านเฮาไทบ้านคนไทบ้านเฮานี่มาอยู่อเมริกานี่มาอยู่จังไดคิดฮอด แนวเคยใหญ่เคยเติบโตมาแบบหากินตามป่าตามดอนเฮาสิขึ้นภูเก็บเห็ดเก็บหาสิเนาะค่ะ มาอยู่อเมริกามันสิมีคือบ้านเฮาบ่จั่งซี้เนาะค่ะหนิงก็พยายามไป เที่ยวป่าหาเลาะเบิ่งมันสิมีคือบ้านเฮาบ่เพราะมันมี หนิงก็อยากแค่หยังอะเขาเอิ้นว่า
ผักได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยเอาไว้เป็นพันลูกมัน
อันนี้ล่ะ
โตแล้ว อันนี้ก็โตแล้วมันไม่ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยได้อันใหญ่ๆอู้ดูนี่เอาอันใหญ่ๆเนี่ย นี่ก็อยากโชว์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะค่ะว่า บ้านเมืองเขานี่มันก็มีจังซี่คือบ้านเฮาจังซี่เนาะค่ะบ่แม่นว่าอุ้ยอยากโชว์อยากอวดกันอีหยังมากมายเด้ โอ้ยมันก็สะอ่อนเนาะใหม่ เนี่ย โอ้ย ปวดขาเลย <laughs> ได้ไหม อุ้ยเนี่ยน่ะอันบักใหญ่พี่อะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้ อยู่ในก่อหญ้าแห้งอันใหญ่เบิ่งค่ะ ใหญ่แห้ง อวบอวบอ่อนๆเลย ฟังเสียงหัก นี่ค่ะ ได้ไหม ใช่แล้ววังหันเห็นอยู่แวบๆมาทางนี้มาทางนี้ มันแกมปลานะคะพี่น้อง เห็นแน่บ่เห็นแน่ เบิ่งมือนี่เฮาสิได้หลายบ่เฮาไปน่าเก็บใส่มา ปาด look at this ต้นใหญ่ค่ะค่ะ หมดหรือยัง จุ่มนี่มัน ก่ออยู่ในป่ามันก็สิใหญ่ๆแน่ ใส่ละ ใส่ละใส่ละ พี่น้องเบิ่ง เอาไหม เอาก็เก็บเลยสิ เก็บอย่างที่เคยเก็บนั่นแหละ แม่ก็เก็บของแม่อยู่จะไปให้แม่เก็บให้ยังไง สะออน ถูกและฟรีสดด้วย เสียงหักพี่น้อง ฟังเสียงหักสิให้ฟังเสียงหักชัดๆเนาะเอา สวยงามมากนะคะ โอ้ พี่น้องเบิ่ง
1.5 kilo.
Think so. หักมันขนาดค่ะเบิ่งดูพี่น้อง ไหน ใส่ตะกร้าไว้ลูก <laughs> ตากล้องข่อยนอนถ่ายให้เด้อ อยากให้ชมวิถีบ้านๆหากินแบบบ้านๆจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องเรา จั่งใดก็อยากให้ได้เบิ่งกันจั่งซี้ก็มีดราม่ามาก็เลยเอ้า คนเราเนาะ น้องคนฮักคนซัง คนถูกใจบ่ถูกใจ นานาจิตตังเอาเป็นว่า ผู้ใดเบิ่งก็เบิ่งเนาะค่ะสนใจเบิ่งอันวิถีบ้านๆชีวิตบ้านๆในอเมริกา ติดตามกันไว้จั่งสิพาไป เบิ่งอิหยังหาซ่อน กุ้งซ่อนหอยซ่อนปูกันอยู่บ้านเราก็ บ่ได้ว่าถือว่าอิหยังมากมายเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันก็ถือว่า มันบ่แม่นเขาเรียกว่า มันไม่ใช่ที่ใครจะทำหรือใครจะไปหาเนาะนี่ก็ไปหาบางเที่ยก็บ่คิดว่าสิมีแต่มันก็มีจั่งซี้เนาะค่ะ นอนอ่อนเลย ไปข้างหน้ากันมาพ่อใหญ่แบนดอนมา อันนี้แป๊บเดียวเด้อค่ะ นี่แป๊บเดียวบ่จักกอหนึ่งเด้อนี่ อันนี้แป๊บเดียว ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้หลายบ่มื้อนี้ รังนกอะไรอ่ะ Something in there? Let me see. Oh.
Oh yeah.
What is that?
Probably a hawk.
It's big. น่าตัวใหญ่ๆนกตัวใหญ่นะ
Is that an eagle?
I think it's eagle or something. No. Right here.
Oh.
It's a big one. Oh, look at this, look at it. มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนอนี่มาเบิ่งนอนี่ เบิ่ง อวบอวบ อันนี้เก็บยาวบ่แม่นหยังเด้ค่ะ มันอ่อน เก็บสดๆจังสิกินได้เบิดเลยค่ะ ได้เลย หน่อใหญ่ๆมีเท่านี้นึงติ ไปเบิ่งกอทางหน้าไหม อ๋อ ใหญ่นะเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพีย เด็ดมันเลย เดี๋ยวเอาอันใหญ่ๆกรอบๆเดี๋ยว ใหญ่แล้วซิมให้ซิมมึงว่าสดๆกรอบๆเนาะมันสิเป็นจังไดมา
Oh yeah, I got it. Oh. Mm. Mm, mm, mm.
แซ่บบ่ แซ่บ
That.
แซ่บ
That.
แซ่บอยู่
Grab you. Mm.
มา เพีย น่าเก็บซี่ใช่ไหมจะได้เก็บเร็วเดี๋ยวฝนตกไหนไม่เสร็จ โอ้ ready พี่อาอาดมา เก็บเก็บเก็บ อันนี้ไหม เอาหักต่ำๆหักตรงที่หักได้อะลูก ถ้ามันแข็งมันก็จะหักไม่ได้ถ้ามันอ่อนมันก็จะหักได้ จ้ะ
จะทำได้แค่ตรงนี้
นั่นแหละมันคือตรงที่หักได้ อื้อหือ
Mm-mm.
กินสดๆเลยนะคะ นั่นไงอยู่ข้างเท้าพี่นายน่ะ เอา สองเอา ได้ก่อนครับ Oh, it's beautiful. Stick. พี่น้องขนาดหยากันยังงาม มึงดูล่ะ เก็บมาเด้อเก็บมาเด้อไป มันหลายหลาย อันลูกกับผัวนั่นเก็บซอยป่ะค่ะ เก็บซอยสันแน่ This thing This smell good. หามาหยาเหม็นพะนะหอมกระดอ
Ooh.
Look at this. พี่น้อง พี่เด้อพี่เด้อมึงเด้อ เอา พี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งอเมริกา เกิดเองตามธรรมชาตินะคะพี่ Look at this. เอา
Hey, Dad, this one.
อะไร คืออะไรอ่ะ
Oh, thank you. Happy
ว่า
Wait, hold on. Now with my son.
เอาเรียงใส่ลูก เอามีดพี่นายมาสิ มีดพี่นายมายืมขุดตรงนี้หน่อยสิ
No.
มันอ้วนอ่ะ เดี๋ยวจะขุดให้พ่อชิม นี่อ้วนๆขาวๆเลย
ให้พ่อชิมก็ได้ อ้วนๆ
This for you, Daddy. That's for you.
No.
Get this.
Oh, shit.
Oh, for you.
Well, don't forget to wipe it off.
Turn, yeah. ขาวๆสดๆเลยนะคะ
Hey, we wiped it off first.
<laughs>
Oh, yummy.
Good.
I think you ate the dirt.
Mm.
มันหวานมากนะคะ
Mm mm mm. Mm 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 mm. Mm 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 mm.
It's good one, huh?
Mm. Why not?
อร่อยมาก Thumbnail. Make for thumbnail. You go lower so I can see the yellow flower.
Oh, look at.
ฮะ อ๋อ นกปากห่างนะคะ <laughs>
I think the baby.
How you know? Maybe some food in the mouth.
Okay, we go home now. Say goodbye.
นี่ก็ได้เต็มตาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มันสิมืดแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้มื้อหน้าหนิงพาไปเบิ่งหากินแบบบ้านๆ วิถีแบบบ้านๆ ติดตามฝากกดไลค์ติดตามให้นำนะเด้อค่ะ ฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ฝากติดตาม Madame Banna สะใภ้อเมริกาคนไทเลยนำค่ะสำหรับคลิปนี้ไปกันค่ะ